ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยกตัวอย่างการทำงานในประเทศมาเลเซียของคนขับรถเทรลเลอร์นะคะ ก็คือณตอนนี้พิมพ์ยกตู้ออกมาจากลานแล้วล่ะ กำลังที่จะไปที่บรรจุงานอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วคือคันนี้ก็จะมาให้ดูกัน อันนี้คือแบบอย่างในคลิปเนี้ยคือเบาๆชิลๆแล้วนะกับการรถติดอะ เพราะว่าช่วงโควิด ช่วงที่ด่านปิดจากสามด่านเหลือหนึ่งด่านอะ คือสภาพมันแย่กว่านี้ แต่นี่คือเริ่มผ่อนคลายแล้ว บางวันก็ไม่ติดนะคะ บางวันก็ไปได้แบบสะดวกสบาย บางวันก็ติด แต่ว่ามันก็จะมีติดบ้างช่วงวันศุกร์ คือเป็นวันที่เขาละหมาดกันนะคะ ของศาสนาอิสลาม อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้คือเป็นสี่แยกไฟแดงของที่ว่ามาจากด่าน คือตรงนี้จะเป็นจุดที่ว่าเราจะบอกทางกันระหว่างคนใหม่กับคนเก่าที่ว่าคือจุดเริ่มต้นจากเอ่อไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปร้านตู้ร้านไหนไปยังไงเนี่ยนะคะ ทางด้านขวามือของคลิปนะคะก็จะเป็นในโซนของรถเทรลเลอร์ รถบรรทุก รถหางเปล่า ทั้งรถหนักแล้วก็รถที่มีสินค้าแล้วเพื่อที่จะรอออกด่านนะคะ ก็ต่อคิวกันไปเรื่อยๆ ก็จะสังเกตนะคะ ไฟแดงที่ประเทศมาเลเซียเนี่ย ณ ตรงนี้คือจะไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ทุกคนจะเคารพกฎจราจรของประเทศเขานะคะ เนี่ย พิมจะให้ดูนะ พิมลองนั่งไล่นับแล้ว คือรถที่ต่อคิวกันเพื่อที่จะรอออกนอกด่านเนี่ยประมาณเกือบครึ่งร้อยนะคะ เกินครึ่งร้อยประมาณอยู่ที่ประมาณหกสิบแปดคัน แล้วคิดดูสภาพจากตรงไฟแดงไปถึงหน้าด่านอีก หน้าด่านมาเลยอ่ะ น่าจะอีกประมาณอีกห้าสิบกว่าคัน รวมๆแล้วน่าจะร้อยกว่า แล้วรถที่สะสมอยู่หน้าด่านอีกประมาณอีกเป็นร้อยคันอะ คิดดูแล้วกัน คือถามว่ามันน่าเบื่อไหม มันก็ เป็นบางวัน มันไม่ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อทุกวันนะคะ ส่วน ใครที่ คืออย่างเมื่อกี้เนี้ย คือเราจะไม่พูดนะ เราจะไม่ว่ากัน เพราะว่า คันพิมพ์อะก็เคยทำ เพราะว่าบางทีไปลานฝั่งทางนู้นอะ ทางฝั่งไฟแดงอะ เราจะมัวมาต่อคิว อยู่อย่างเงี้ย มันไม่ทันนะคะ บางทีเราก็ต้องไปบรรจุงานลานตู้ฝั่งไฟแดงอะ เราก็จะ ลูดขวาเพื่อนขึ้นมายาวๆเลยนะคะ บางที งานของพิมพ์อะก็มีไปรับเอกสารตรง ลานฝั่งตรงข้ามไฟแดงฝั่งทางนู้น คือบรรจุงานออกมาแล้วและเอกสารยังไม่ได้ พิมก็ต้องลูดขวาขึ้นมายาวๆเลยนะ เพื่อที่จะไปข้ามไฟแดงฝั่งทางนู้น แล้วก็ ข้ามไฟแดงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าด่านอีกทีนึง เพราะถ้ามัวมาต่อคิวอยู่อย่างเงี้ย ครึ่งวันก็ไม่ได้บรรจุงาน วันทั้งวัน ก็ยังไม่ได้ไปไปบรรจุงาน ยังไม่ได้ไปรับตู้ ยังไม่ได้ไปรับเอกสาร คือทุกคนก็ต้องเข้าใจกันนะคะว่างานของใครอยู่ลานไหน รถ รถบริษัทไหนต้องไปรับเอกสารตรงไหนอะไรยังไง อันนี้คือ ช่วงที่ อยู่ในคลิปเนี่ยคือ โควิดก็เริ่มซาซาแล้ว ด่าน ด่านอื่น ด่านประดัง ด่าน ของอีกด่านหนึ่งอ่ะก็เปิดมาแล้วนะคะ ก็จะแบ่งแบ่งกันไปสามด่านนะคะ ส่วนช่วงที่แบบว่า มาประดังกันอยู่ด่านเดียวนี่โห สุดยอดค่ะ ถามว่ารายได้ดีไหมก็รายได้ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าเราเป็นรถวิ่งสายไกลกันไงคะ ส่วนใหญ่คนขับรถที่มาเลเซียถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันคือ จะมีคนจะมีใบขับขี่กันทุกคนนะคะ แล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ขับรถในประเทศมาเลเซีย คู่กับแฟนตัวเองในประเทศมาเลเซียเนี่ย สุดยอดกันทั้งนั้น เก่งๆทั้งนั้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นสายไกลไง คือยังไงก็ต้องขับได้อะ ขับได้ทุกสถานการณ์ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ต้องขับได้หมด ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรต่อก็จะ